คุณผู้ชมครับกลับมาสู่รายการช่วงที่สองของเรานะครับ เราได้มีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งท่านให้เกียรติเรามาร่วมรายการเป็นวันที่สองแล้วนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมแนะนำท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสภาพัฒนาการเมืองนะครับท่านผอ.พิสิทธิ์สิริสุวรรณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ พบกันเป็นวันที่สองนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องเมื่อวานสืบเนื่องมาจากการบริหารหรือว่าการทำงานของฝ่ายบริหารนั่นแหละ
ครับ
ให้ทำยังไงถึงจะสามารถส่งเสริมแนวทางที่ทำให้ชาวบ้านเขาเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมมีแขกรับเชิญมาเป็นพิเศษนะครับเป็นชาวไร่ชาวนาตัวจริงเลยมาร้องเรียนเรื่องความทุกข์ของชาวนานะครับก็ไปแล้วพูดคุยกันไปแล้วทีนี้มาถึงนักวิชาการบ้างแต่ก่อนที่จะพูดคุยกับนักวิชาการเป็นรายละเอียดของเรื่องวิชาการเนี่ย อยากให้ท่านอาจารย์ไปดูภาพ วี ที อาร์ สักนิดนึงนะครับว่าไอ้รายการที่เราไปหยิบยกมาของการพึ่งพาตนเองแบบแนวทางเศรษฐ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
นะของของผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยต้องเรียกว่าผู้หญิงแก่ๆเพราะว่าเขาสามารถ
<laughs>
จริงเป็นคนสูงอายุแล้วแต่เขาสามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้แล้วก็ทำได้อย่างดีด้วยนะครับเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างทีเดียวนะครับขอเชิญดูภาพ
อืม ยังแข็งแรงอยู่นะ ครับ
วี ที อาร์ ไปพร้อมๆกันเลยครับ
ได้ครับครับ
เอาละค่ะนักเรียนหลังจากเราไปทัศนศึกษาไปเรียนรู้นอกสถานที่จากสถานที่จริงที่โบราณสถานวัดโบสถ์เมืองบางขลัง แล้วจากหนังสือเล่มนี้ที่นักเรียนมีถืออยู่ในมือทุกคนนะคะนักเรียนหลายคนถามครูว่านะเมืองบางขลังของเราเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเพราะใครใครทำให้เมืองบางขลังของเรามีชื่อเสียงโด่งดังนะมีคนอยากมาเที่ยวเมืองบางขลังนะวันนี้ครูก็เลยพานักเรียนมารู้จักกับบุคคลสำคัญคนนั้น
อ้าวยินดีต้อนรับจ้าคุณครูดีใจมากเลยที่พานักเรียนมาจ้า
สวัสดีค่ะป้าเหวย
อ่าสวัสดีจ้า
ค่ะวันนี้ครูบัวพาเด็กๆกลุ่มสนใจงานที่ป้าเหวยทำอะค่ะ
จะมาดูแนวเศรษฐกิจพอเพียงโครงการของในหลวง
เนี่ยค่ะก็พาเด็กๆเข้ามาเยี่ยมชม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะพาเดินชมดูอ่ายินดีต้อนรับเลยค่ะลูกๆมาค่ะมาดูเห็ดดูปลาดูกบลูกมามาเร็วๆเลย
อ่า
อันนี้นะคือจะมีผลไม้รวมมิตรอยู่ในเนี้ยสามารถเก็บเลี้ยงกินได้โน่นโน่นต้นใหญ่ๆโน่นตรงโน้นมะกวานกำลังแตกยอดต้นต้นมะพร้าวแล้วก็มีมะไฟมีกระท้อนมีมะขาม อีกอาทิตย์นึงก็มากินส้มตำได้มีมะละกอเริ่ม หวายเป็นลูกนึงละ
ป้าเสวย หรือนางเสวยผู้เอี่ยม ชาวบ้านตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินด้านการเดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และไม่เคยเหน็ดเหนื่อยกับการให้องค์ความรู้แก่ทุกคนที่มาเยี่ยมเยือนถึงบ้าน ด้วยความเอื้อเฟื้อที่เต็มไปด้วยน้ำใสใจจริง
ไข่เป็ดกินเองมีปลากินเอง แล้วมีอะไรมีกบกินเองปลูกผักกินเองหน้าบ้านเนี่ยอันนี้น้ำส้มควันไม้เป็นยาฆ่าแมลงไล่แมลง อืมเอาดมได้ ส่งต่อกันก็ได้อ่าอ่าเนี่ยพลานนั่นจับดึงในนี้เออ ดึงมา เอามาส่งให้น้องผู้หญิงแล้วตะเข็งไว้ตรงนี้เอาน้องผู้หญิงห่ามกันมาเอานู่นไปนู่นนะลูกตรงที่เราหามอ่าแล้วก็ย้อนไปลึกอีก เอียงให้มันดูดีเออจะได้จับเรื่อยๆเออ
ค่ะวันนี้ครูบัวต้องขอบคุณป้าเสวยอย่างมากเลยค่ะที่ให้ความรู้กับเด็กๆทั้งการเพาะเห็ดการให้อาหารปลาการเลี้ยงกบนะการเลี้ยงเป็ดเนี่ยนะคะเด็กๆก็จะได้ความรู้กลับไปใช้ที่บ้านนะถ้ามีปัญหายังไงแล้วครูบัวจะพาเด็กๆกลับมาหาป้าเสวยอีกนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีมากเลยที่พาเด็กมาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงเนอะในแนวความคิดของในหลวงเนี่ยคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าไม่มาดูไม่เห็นนักเนาะไม่รู้พอรู้แล้วนี่ ทำไม่ยากทำไม่ง่ายในฐานะคนเมืองบางขังอยากจะให้เน้นเอาแนวความคิดของในหลวงมาใช้ เพราะว่าที่แต่ก่อนมาไม่ได้ใช้เนี่ยมันทุกข์มันยากจริงเลยพอมาใช้แล้วเนี่ยพบความสุขครูอย่าลืมเน้นนักเรียนนะว่าผู้ปกครองที่เขาไม่อยากมาเนี่ยให้ไปเล่าให้ฟังให้ลูกเขาไปเล่าให้ฟังเขาจะได้ชวนมาอีกในฐานะคนเมืองบางขังคำว่าพอเพียงเนี่ยมีที่นี่ให้ดู ถ้ามาดูแล้วก็ไม่ยากทำง่ายๆยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญชวนนักเรียนปรบมือขอบคุณคุณป้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าวไป เราก็กลับโรงเรียนกันลูก
ครับ เราได้ชม วี ที อาร์ ไปแล้วนะครับว่าป้าเสวยเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ สูงอายุคนหนึ่งนะครับแต่สามารถที่จะทำอะไรอะไรที่มันเป็นประโยชน์แก่แผ่นดินบ้านเกิดของตนเองนะครับโดยเฉพาะที่เมืองบางขลังเนี่ยมีชื่อเสียงด้านนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ ป้าเสวยเนี่ยได้บุกเบิก ได้ให้ความร่วมมือกับฝ่ายบริหารของท้องถิ่นเขานั่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบางขลัง นะครับแล้วอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราเห็นภาพแล้วว่าการดำรงชีวิตอยู่ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังไงเมื่อกี้ป้าเสวยบอกในสวนมีอะไรบ้าง
โอ้โฮ เยอะแยะ
โอ้มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร
พืชพันธุ์ผักต่าง
อ่า
ๆ กินได้หมดเลยครับ
กินได้หมดเลย
ครับ เป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยครับทำกับข้าวทุกมื้อนี่ต้อง
อ่ามีกบ
ต้องใช้
มีโปรตีนกับพวกเนื้อสัตว์ก็มีเนาะกบไก่เป็ด
ครับกบ สัตว์เป็ด อะไรพวกเนี้ยมีหมด
โอ้ เนี่ย ถ้าคนไทยยึดแนวทางนี้มาได้เนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นการดีนะแต่จะดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยเรายังตัดสินไม่ได้ผมอยากคุยกับคนทำเองดีกว่า
ครับ อืม ดี
ขณะนี้ทั้งสองท่านนะครับท่านกำนันสนิทชื่นชอบนะครับซึ่งเป็น
ครับ
ฝ่ายปกครองของตำบลเมืองบางขลังกับคุณป้าเสวยผู้เอี่ยมอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านกำนันสนิทครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
คุณ คุณป้าเสวยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าดีใจมากเลยที่ได้พบกันตามเสียงนะครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่าแม้จะเป็นเสียงแต่ก็นึกหน้าตากันออกเนาะ
จ้า
ครับครับครับ
อ่า
ว่าเวลานี้ป้าเสวยก็กำลังนั่งยิ้มแป้นกำนันสนิทก็กำลังนั่งหน้าบานเลย
จ้า
เมืองบางขลังของกำนันเนี่ยกำลังกำลังกลายเป็นเมืองที่เขารู้จักกันทั้งประเทศแล้ว
อืม
ครับผม
นะแต่ก่อนอื่นที่จะคุยกันเรื่องอื่นต่อไปอยากถามท่านกำนันสนิทสักนิดนึงว่า
ได้ฮะ
ท่านได้เข้าไปมีส่วนในการวางแผนแนวทางในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างครับท่านครับ
การวางแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามแนวทางของในส่วนร่วมของทางปกครองและฝ่ายท้องถิ่นนะครับ
ครับ ครับ
เราจะได้ประชุมกันและปรึกษาหารือกันจากป้าเสวยก็ดีในศูนย์เรียนรู้นะครับ ในเรื่องของโรงเรียนก็ดีและตามชุมชนในหมู่บ้านก็ดีครับ
ครับ ครับ
พืชสวนครัวรั้วกินได้แลกเปลี่ยนกันกินมีทำทิศอย่างกินทิศอย่างแบ่งกันกินไปแลกเปลี่ยนกันไปนะครับตามโครงการ
เรียก เอ่อเรียกเรียกว่าเข้าไปมีส่วนร่วมในการวางแนวทางไว้เลยว่างั้นเถอะ
ครับผมครับผม
มีคนอื่นเขาเอาแนวทางนี้ไปใช้บ้างไหมนอกจากป้าเสวยครับท่านกำนันครับ
แต่ละคุ้มแต่ละนั่นนะครับป้าเสวยเขามีบทบาทตรงที่ว่าศูนย์เรียนรู้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ทุกหมู่บ้านนะครับเขาจะมีการอบรมนะครับในเรื่องเพชรนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันสิ่งอื่นที่ว่า
ครับ
แต่ละคุ้มแต่ละหมู่บ้านนะครับ ไปฮัดทำเฮ็ดมาแล้วปุ๊บเนี่ย มีเฮ็ดนะครับ คุ้มหนึ่งมีเฮ็ด คุ้มสองมีผัก เอามาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ครับ
ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของหมู่บ้านครับ
หมายความว่าในหมู่บ้านเนี่ยแบ่งเป็นคุ้มๆว่างั้นเถอะ
ครับผมครับผม
คุ้มนี้ทำอันนั้นคุ้มนั้นทำอันนี้และโดยเฉพาะป้าเสวยนี่มีส่วนสำคัญ
ใช่ฮะใช่ครับ ครับผมครับผม
เอาป้าเสวยครับป้าเสวย
ค่ะ
ป้าเสวยเนี่ยเดี๋ยวกำนันชมแล้วนั่งยิ้มไม่ยอมพูดไม่ยอมจา
ไม่ชมบักถามจริง
กินหมากเปล่าป้าเสวยกินหมากก็เปล่า
ๆจ้ะ ไม่กินแล้วจ้ะ
ฮะ อ่าไม่กินถ้ากินหมากก็น้ำหมากไหลย้อยเลยเวลาเนี่ย
เออนั่นแหละ
ครับป้าเสวยถามหน่อยนะว่า
จ้า
ป้าเหนื่อยไหมกับการที่ต้องมาต้อนรับคนโน้นคนนี้เขาโอ้โหเยอะแยะเลยหลายคณะเลยเนี่ยเวลาเขาเดินทางไปดูงานนะ
อันนี้คำว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยเพราะเราเต็มใจต้อนรับ
ครับ
แขกมาเยือนเมืองบางขังต้องได้กินข้าวกินน้ำ
ครับ
เพราะคำโบราณเขาว่า ถ้าแขกต่างบ้านมาเยี่ยมเยือนเราเนี่ยอย่างน้อยต้องหุงข้าวเลี้ยง
ฮะ
มีน้ำจู
ครับ
แล้วก็เราไม่ได้เดือดร้อนคือเรามีกับข้าวของเราเองแต่มาก็เป็นกันเองเหมือนญาติของเราค่ะ
เขาเรียกว่าใครขึ้นเรือนขึ้นศาลต้องต้อนรับว่างั้นเถอะ
จ้า
ป้าเวลานี้เนี่ย กลุ่มขององค์กรที่ทำงานกันอยู่เนี่ยหรือว่าเครือข่ายในหมู่บ้านเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยมีอาชีพที่ดำเนินการแบบเนี้ย กี่กี่บ้านกี่หลังคาป้าพอจะจำได้ไหมว่าใครทำอะไรยังไงบ้างเนี่ย
อ๋อ เป็นภาพที่กว้างคือ คำว่าพอเพียงเนี่ย ถ้าใจไขว่คว้าหาจะมีความสุข
ครับ
ถ้าใครไม่ไขว่คว้าหาก็จะเกิดทุกข์
ครับ
เพราะอะไรหนึ่ง งานที่ทำอยู่ถ้าเพียงพอไหม
ครับ
ถ้าไม่เพียงพอก็ต้องแสวงหา
ครับ
ทุกครัวเรือนเนี่ยทำกันทุกครัวเรือนใช่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงแต่ใจในใจลึกๆเนี่ยยังเกิดกิเลสหรือเปล่าถ้าเกิดกิเลสมันก็ไม่คำว่าพอเพียงอะค่ะ
อ๋อต้องเข้าใจหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คืออยู่อย่างพอเพียงด้วย
จ้า
ไม่ใช่ว่าโลภอยากจะได้รถยนต์โลภอยากจะได้มอเตอร์ไซค์อยากจะได้อะไรที่มันไม่ใช่คำว่าพอเพียงว่างั้นนะ
จ้า
อ่าแล้วป้าป้าไอ้ที่ผมเห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยมีทั้ง โรงสีข้าว มีทั้งเลี้ยงเป็ดมีทั้งเลี้ยงไก่มีทั้งกบเนี่ย หมายความว่าป้าไม่ได้ลงทุนอะไรเลยใช่ไหมนะ
จ้าก็ยังข้าวนี่ฉันทำแล้วฉันเก็บไว้ฉางเขาไว้อะแล้วฉันก็มาสี มาสีแล้วก็เอาลำเนี่ยมาทำเป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อ่า
ฉันทำเท่าที่ฉันมีอยู่ฉันไม่ได้ว่าจะต้องไปซื้อข้าวเปลือกเขามาสีขายไม่ใช่อะค่ะ
ครับ
ฉันทำเองขายเองผลิตเอง กินเองแล้วก็เวลาแขกมาฉันก็เอาของของฉันสูฉันก็ไม่เดือดร้อน
ครับ ครับ
ที่มาเยือนเราเราไม่ได้หวังผลประโยชน์จากเขาเขามาที่นี่เขาจะพบความสุข ให้เกิดประโยชน์ที่เขาไปทำต่อท้องถิ่นของเขา
ครับ ครับ
ครับว่าในหลวงบอกว่าการอยู่ยังพอเพียงยังเชื่อจูนกัน
ครับ
ในเมื่อสังคมให้โอกาสฉันฉันก็ทำให้สังคมยอมรับฉันว่านี่คือจะอยู่ยังพอเพียง
อืม ครับตอนนี้ป้าป้าเสวยเดี๋ยวถามหน่อยนึงล้วงลึกไปนิดนึง
คิด
ป้าเสวยมีหนี้หรือเปล่าตอนเนี้ย
ตอนนี้นี่เหลืออีกนิดเดียวทกส
เหลืออีกนิดเดียว
แล้วขอ เยอะ
เท่าไหร่ละนิดนึงอะ
ที่ยังนิดนิดนี่ขยักเขาไว้เพราะว่ายังลาอยู่ไง
อ๋อ
เอามาทำบ้าน
อ๋อชะ
เอามาทำบ้านจากเรามีหนี้สินล้นพ้นเนี่ยตอนนั้นเจ็ดแสนกว่านะ
โอ้โห
เจ็ดแสนกว่านี่เพราะอะไรหนึ่ง ทำทำมาหากินไม่ทำบัญชี
ครับ อืม
เงินกู้เป็นเงินเราเองไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเงินกู้คำว่าเงินกู้คือเงินกู้ตอนพอผสมก็เราไปหลายเงินกุ้ม
อ่าแล้วแล้วท่านท่านกำนันกำนันครับ
เอาเบี้ย บ้าน
ครับผมครับผม
กำนันฟังป้าเสวยพูดแล้วเนี่ยลูกบ้านที่ดำเนินแนวทางแบบนี้แบบเดียวกับป้าเสวยเนี่ยมีเยอะไหม